พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการบวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161 สวัสดีครับ สมาชิก MT Cable TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่องไฮอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลทั้ง201 และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD ทางจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังผ่านทาง FM 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ย้อนหลังได้ทุกวัน ผ่านทาง youtube.com วันนี้คงมีประเด็นข่าวต้องติดตามหลายประเด็นเช่นเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนครับ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหายาเสพติด สภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นำต้นแบบชุมชนบำบัด เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เปิดประเด็นในส่วนของการบูรณาการทุกภาคส่วน แก้ปัญหายาเสพติด พร้อมผลักดันกฎหมาย ให้มีความรวดเร็วรอบคอบ และก็เปิดเผยนะครับว่าอาจจะมีสารยาเสพติดเพื่อแก้ปัญหาหากมีความล่าช้า นายคมเดชชัยสุวามงคลประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการปราบปรามยาเสพติดและการบังคับใช้กฎหมายและที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ นายนรัชชาศรีเจริญหมวดตรีหญิงปริศนาศรีเจริญพร้อมคณะอนุกรรมาธิการลงพื้นที่กาฬสินธุ์ศึกษาดูงานโดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้แทนหน่วยงานในจังหวัด เข้าร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เรื่องการบูรณาการด้านการปราบปรามยาเสพติดและการบังคับใช้กฎหมายว่าในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสิ่งสำคัญคือเรื่องของชุมชนโดยชุมชนต้องบูรณาการทั้งปราบปรามบำบัดฟื้นฟูรวมทั้งหาแนวทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนของข้อมูลการเงินจากธนาคารต่างๆและข้อมูลการสื่อสารจากให้ผู้บริการด้านคมนาคมและเพื่อความสะดวกรวดเร็วเสนอจัดตั้งศาลยาเสพติดเพื่อความรวดเร็วในการพิจารณาคดีและเปิดโอกาสให้ชุมชนเสนอตัวเข้าร่วมโครงการชุมชนต้นแบบ ด้านนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวทางยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดโดยมีปัจจัยแห่งความสำเร็จคือผู้นำการบูรณาการการมีส่วนร่วมและการดำเนินงานอย่างเป็นระบบสม่ำเสมอซึ่งแนวทางการใช้ชุมชนบำบัดด้วยผู้นำชุมชนที่มีความเข้มแข็งไม่เฉพาะแต่การแก้ปัญหายาเสพติดให้เบาบางลง ยังนำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้านอื่นๆอาทิด้านสังคมสิ่งแวดล้อมการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุการแก้ไขปัญหาเด็กเยาวชนซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขร่วมด้วยทั้งนี้ในปัจจุบันมีการตื่นตัวจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างมากและเชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหายาเสพติดให้เบาบางลงจากพื้นที่และหมดไปได้ในอนาคต
เราออกไปเนี่ยชาวบ้านก็จะร้องเรียนแบบว่า มันไม่ร้องเรียนตามปกติเท่าไหร่เป็นโอดควรน่ะ ถึงท่านสสไป ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วยังไงหนึ่ง มันไม่รู้จะทำร้ายพ่อแม่ยังไงสองสถานการณ์ที่ คุ้มข้างจนถึงเผาบ้านน่ะ เผาบ้านตัวเองถึง11หลัง15หลัง แล้วข่าวที่ปิดไว้ข่าวที่เปิดอะไรเงี้ยมันมากมายไปหมด พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ มันเกินเลยไปเยอะไง แล้วตัวเลขในคุก อย่างอยู่กาฬสินธุ์เนี่ย มันเคย140,000มันเคย 1,400มันขึ้นไปเป็น35ตัวเลขอยู่ในคุกของสกลเป็น 6,000 กว่าอย่างนี้ มันเกินไปอีก 200% ตัวเลขที่เป็นคดีอยู่ในศาล ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 200% ก็แสดงว่ามันหนักมากอะ
การใช้แนวท
โรงพยาบาลสัสขันธ์นะครับก็ได้นำรายได้จากการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลนมัสการพระพรหมภูมิปาโลที่อำเภอสัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้นำรายได้ครับจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องวัดความดันมอบให้กับโรงพยาบาลชุมชน 8 แห่งในพื้นที่อำเภอสัสขันธ์พร้อมเตรียมจัดงานหนาวนี้ที่ภูสิงห์การกุศลเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่
ช่วยกันขายบัตรนั่นแหละครับผมปีไทย
ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลสัสขันธ์นายตระกูลหนูนินนายอำเภอสัสขันธ์เป็นประธานในการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องวัดความดัน
ซึ่งเราก็ได้ทุนกำไรมาประมาณเกือบ 150,000 กว่าบาทนะครับ 2วันนะครับซึ่งก็การจัดกิจกรรมในปีต่อไปนะครับแล้วก็
ให้กับโรงพยาบาลชุมชน 8 ตำบลในพื้นที่อำเภอสัสขันธ์โดยมีพันตำรวจเอกพุทธินันท์อัมพันธ์
ส่วนที่ 3เราก็เอามาซื้อเครื่อง ประชุมคณะกรรมการบริหารร่วมกัน MTV กว่าบาทขึ้นมาโครงการ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัสขันธ์
ความ เครื่องวัดความดันใช้งานนะครับก็เลยได้จัดซื้อ
สาธารณสุขอำเภอสัสขันธ์ร่วมส่งมอบโดยนายแพทย์คมกฤษวิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัสขันธ์บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลร่วมส่งมอบให้กับโรงพยาบาลชุมชน
ในส่วนของเครื่องวัดความดันทั้งหมด 26 เครื่องนะครับซึ่งก็
นายแพทย์คมกฤษวิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัสขันธ์กล่าวว่าจากการออกพื้นที่ตรวจคนไข้ในเขตอำเภอสัสขันธ์ทั้ง 8 ตำบลซึ่งมี 85 หมู่บ้านสังเกตว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เริ่มชำรุดไม่เพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน โดยการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบานนมัสการพระพรหมภูมิปาโร ครั้งที่ 16 ประจำปี 2563 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคมที่ผ่านมาทางคณะกรรมการจัดงานมอบหมายให้โรงพยาบาลสัสขันธ์รับผิดชอบด้านการจัดงานมหรสพการกุศลซึ่งมีการนำวงดนตรีหมอลำประถมบันเทิงศิลป์และศิลปินภูไทยมาจัดแสดง โดยสาธารณสุขอำเภอสัสขันธ์ฝ่ายปกครองประชาชนทุกฝ่ายร่วมดำเนินการจำหน่ายบัตรเข้าชมและช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ซึ่งถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสร้างผลกำไรจากการจัดงานโดยได้แบ่งรายได้ออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ถวายวัดพุทธาวาสภูสิงห์มอบให้กับคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้การจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลนมัสการพระพรหมภูมิปาโล อีกส่วนมอบให้กับโรงพยาบาลสัสขันธ์ดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โดยจัดซื้อเข้าโครงการธนาคารเครื่องวัดความดัน 26 เครื่องมอบให้กับโรงพยาบาลชุมชน 8 ตำบลในพื้นที่อำเภอสัสขันธ์ ด้านนายตระกูลหนูนินในอำเภอสัสขันธ์กล่าวว่าเป็นความสำเร็จของการยกระดับการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลนมัสการพระพรหมภูมิปาโลครั้งที่ 16 ซึ่งได้ขยายเวลาการจัดงาน 7 วัน 7 คืนได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้า OTOP ซึ่งในปีนี้มียอดขายมากกว่า 3,700,000 667,900 บาท มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังพื้นที่มากกว่า 40,000 คน ในวันประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะตลอดทั้งการจัดงานยังมีการจัดการแสดงมหรสพซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 อำเภอสัสขันธ์ร่วมกับภาครัฐเอกชนเตรียมจัดกิจกรรมหนาวนี้ที่ภูสิงห์ครั้งที่ 1 โดยจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสัสขันธ์กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและเป็นการจัดงานการกุศลนำรายได้ใช้ประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ และเราจะปิดท้ายข่าวช่วงแรกนะครับจะให้ชมเป็นวีดิทัศน์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับที่มานะครับจากแฟนเพจ Facebook ศูนย์ข้อมูลข่าวสารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อแห่งชาติซึ่งวิดีทัศน์ชิ้นนี้นะครับเขาก็ใช้ชื่อว่า 70 ปีแห่งการครองราชย์พระองค์ทรงงานหนักเพื่อประชาชนเราจะปิดท้ายเบรกแรกข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์กับวิดีทัศน์ชิ้นนี้ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ
ถ้ามีคนคนหนึ่งทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมอยู่70 ปี แบบนี้สร้างภาพไหม คนคนนี้ลงทุนดั้นด้นไปในที่ไกลๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่มีในแผนที่ ต้องเอาแผนที่มาต่อเอง ต้องนั่งรถวันละหลายๆชั่วโมง ไปตามบนถนนดินขรุขระ ฝุ่นตลบ ตกลม กว่าจะถึงที่หมาย เสี่ยงขับรถลุยลำธารที่น้ำไหลเชี่ยวมากๆ ไม่รู้ว่าตรงไหนลึก ตรงไหนตื้น ปีหนึ่งออกลุยน้ำย่ำโคลนไต่เขาปีละ8 เดือน อีก4 เดือนที่เหลือก็ทำนาในบ้าน ทำวิจัยในสวน คิดค้นแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำกร่อย จราจรติดขัด คิดหาอาหารโปรตีนให้คนขาดโอกาส หาอาหารเจลให้คนเป็นมะเร็งกินได้ ทำงานไม่มีคำว่าเสาร์ไม่มีคำว่าอาทิตย์ ทำอย่างนี้อยู่เป็นสิบสิบปี นักข่าวก็ไม่มี ยุคที่โซเชียลไม่ได้ออกไปไลฟ์สด นักข่าวหรือตำรวจยังได้กินข้าวก่อนอีก จะต้องทำงานอะไรนักหนา ข่าวในพระราชสำนักออกจริงแค่ไม่กี่นาที คุยนิดเดียวเก็บภาพได้ก็พอแล้วมั้ง ตัดริบบิ้นฟังรายงานก็จบแล้ว ถ้าจะแค่สร้างภาพจำเป็นไหมที่เวลาอยู่บ้านไม่มีนักข่าวไม่มีกล้องต้องเปิดวิทยุสื่อสารนั่งฟังเหตุด่วนเหตุร้ายของบ้านเมืองแถมคอยให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้จนแก่จำเป็นไหมต้องออกแบบเสาอากาศเพื่อรับสัญญาณวิทยุไว้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนทำงานในที่ไกลแสนไกลในยุคที่โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง อายุวัยเกษียณแล้วยังมาตั้งมูลนิธิเพื่อการพัฒนาจัดสรรจัดการงานคิดค้นทฤษฎีใหม่ต้องให้คนเอาคอมพิวเตอร์มาติดที่ข้างเตียงคนไข้ เอามาทำไมก็เอามานั่งทำงานนั่งดูพยากรณ์อากาศเห็นพายุใหญ่ก่อตัวในมหาสมุทรเป็นห่วงน้ำจะท่วมแต่ตัวเองกำลังจะผ่าตัดในไม่กี่ชั่วโมง ป่วยก็ป่วย ยังมานั่งคิดแก้ปัญหาให้ราษฎร มันไม่ใช่อะไรที่ใครจะมาทำกันได้ง่ายๆ คนอะไรจะสร้างภาพได้มายาวนานถึง70 ปี
พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก FTTX ความเร็วสูงสุด 2,500 เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการไฮอินเทอร์เน็ตทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทยไฮอินเทอร์เน็ตไปถึง ไฮคือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงไฮ
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cable TV โทร 043-812-161
ไฮอินเทอร์เน็ต
MT Cable TV เปิดรับสมัครพนักงาน ในตำแหน่งพนักงานเก็บเงิน และพนักงานช่างเคเบิล ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สมัครด้วยตนเองที่ MT Cable TV สอบถามโทร 043-812-161 กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ช่วงที่ 2 กันต่อครับ ช่วงนี้ยังคงเน้นประชาสัมพันธ์นะครับ กลับมาอีกครั้งกับโครงการอุ่นกายไม่หนาวใจปีที่ 12 นะครับ ยังคงเปิดรับบริจาคทั้งสิ่งของและก็เงินสดครับเพื่อจะนำไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารในจังหวัดกาฬสินธุ์ ชมรมจิตอาสาเมืองน้ำดำครับขอเชิญร่วมทำบุญสมทบทุนโครงการอุ่นกายไม่หนาวใจปีที่ 12 เพื่อจัดหาเครื่องนุ่งห่มกันหนาวของใช้ที่จำเป็นนำไปมอบให้กับน้องๆที่โรงเรียนบ้านท่างามสาขาด่านเม็กตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนจำนวน 27 คนและมอบให้ศูนย์เด็กเล็กและชาวบ้านด่านเม็กด้วย โดยจะเดินทางไปมอบสิ่งของครับรวมถึงปัจจัยที่เป็นเงินในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 จึงขอประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะร่วมทำบุญทั้งในส่วนของปัจจัยเป็นเงินสด ก็สามารถบริจาคได้หมายเลขบัญชีขึ้นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ สามารถร่วมทำบุญโอนเงินผ่านบัญชีโครงการอุ่นกายไม่หนาวใจ ชื่อบัญชีนางสาวดารุณีสุดาอิ่ง และนายวันชัยจันทร์สว่าง หมายเลขบัญชี 760-0-16980-4 หมายเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ 760-0-16980-4 ธนาคารกรุงเทพ สาขากาฬสินธุ์พลาซ่า และยังสามารถติดต่อมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาวของใช้จำเป็นได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ครับ 087 836 7726 087 836 7726 พี่วันชัย 094 556 1614 094 556 1614 พี่จ๊ะเอ๋ และ 083 144 0999 083 144 0999 พี่ตั้ม ไปดูอุบัติเหตุนะครับเป็นกรณีของกระบะ2คันครับคันหนึ่งกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านพักนะครับขับมาถึงบริเวณถนนเลียบคลองฮีโร่ครับบ้านกุดอ้อตำบลลำพานสังเกตว่ามีกระบะที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งกำลังจะขับสวนทางมาลักษณะก็คือว่าขับส่ายไปส่ายมากระบะคันนี้ก็เลยแอบข้างทางนะครับปรากฏว่ากระบะที่ขับส่ายไปส่ายมาสุดท้ายมาพุ่งชนกระบะที่จอดแอบอยู่ข้างทางอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเวลา 18:30 น.เจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกากาฬสินธุ์กู้ภัยสว่างกาฬสินธุ์กู้ภัยตำบลลำพานเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเฉี่ยวชนกันบนถนนเลียบคลองฮีโร่บ้านกุดอ้อตำบลลำพานอำเภอเมืองกาฬสินธุ์และที่เกิดเหตุพบรถกระบะมิตซูบิชิสีบรอนซ์ดำ จอดอยู่กลางถนนสภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหายคนขับเป็นชายอายุประมาณ 70 ปียืนอยู่ในจุดเกิดเหตุอาการคล้ายคนเมาสุราตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์จอดอยู่ข้างทางสภาพด้านข้างฝั่งขวาตัวรถได้รับความเสียหายจากการสอบถามคนขับกระบะอีซูซุสีบรอนซ์ครับก็เล่าว่าตนเองกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านพักเมื่อมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามเป็นกระบะของคุณตาขับส่ายไปส่ายมาตนเองจึงตัดสินใจขับกระบะของตนเองแอบเข้าข้างทาง จากนั้นกระบะของคุณตาที่อยู่อีกเลนหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็ขับขี่ข้ามเลนมาชนเข้าที่บริเวณฝั่งข้างตัวรถฝั่งขวาของตนเองส่งผลให้รถกระบะเสียหายทั้งสองคันดังกล่าว
ไปทางนี้ก็ได้
ครับคันนี้ พ่อใหญ่
ตาเฒ่าๆน่ะไหมคะ
แพง
บ้านโนนแพงมายังไงยังไงมาตามกันนี่
ไปก็มาธรรมดาดีแล้ว
ไง
ได้ติดต่อญาติได้บ่มีเบอร์เนี่ยมันเห็นลูกเบอร์หยังบ่
มีเบิดมีเบิด
โทรไป
บ่ได้โทษดอก
แนวเราได้มาเฉียวเฮา
โอ้เรามาตั้งแต่พุ่นแหละแต่ว่า
เราเซ่บ่
เราเจิดไปเจิดมาอยู่
โอ้
เราจังไหนตาเราบ่เห็นหุงครับ
เออก็ยังเอาเป็นคนเมาเขาอย่างสต็อปไฟใส่ก็ยังบ่นั่นอยู่
ตาเราบ่ดีครับ
เราริ้วๆมาผมก็เลยห่วยบ่แม่นตัวนี้วะ
อ๋อเราพุ่งขามเลยมาเลยบ่ครับ
แม่นเราพุ่งขามเลียนริ้วๆมาผมก็เลยซีดออกซีดออกแล้วก็ไตแก้มขางเฮิม
แต่ว่า
เราบ่ลงพวก
โอ้ถ้าเป็นผมหักออกไปแล้วผมก็สิตกคลองบาดนี่
ช่วงนี้ไปติดตามคลิปท้ายข่าวครับ คลิปท้ายข่าวคลิปแรกของเราวันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นวัยรุ่นครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศด้วยความคึกคะนองครับก็ไปนอนราบบริเวณราวบันไดเลื่อนนะครับปรากฏว่างานนี้พลาดตกลงมาจากชั้น 4 ถือเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยครับมีการมาโพสต์เพื่อให้ผู้ที่จะชมคลิปนี้เตือนใจตัวเองรวมถึงเตือนบุตรหลานที่อยู่ในช่วงวัยคึกคะนองด้วย โดยคลิปนี้เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองเนสนีกัมรัสเซียครับเมื่อเด็กวัยรุ่นอายุเพียง 13 ปีครับมากับกลุ่มเพื่อนๆเกิดความคึกคะนองเล่นพิเรนครับนอนพาดที่ราวบันไดเลื่อนชั้น 4 นะครับงานนี้เกิดพลาดครับเสียหลักตกลงมาบาดเจ็บสาหัส หลังจากเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเด็กชายรายนี้ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงจากการตรวจร่างกายพบว่าร่างกายบอบช้ำกระดูกหักหลายแห่งแต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่เสียชีวิต งานนี้ผู้ที่ถ่ายทอดคลิปนี้นะครับนำมาเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อจะเตือนและเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนอย่าคึกคะนอง
Это замедленная съемка.
Да, специально.
ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้เขาขึ้นแคปชั่นบอกว่าไม่รู้พี่แกจะรีบไปไหนทั้งที่ยางล้อรถระเบิดไฟลุกยังคงขับต่อไปหน้าตาเฉยไปดูคลิปครับ คลิปนี้นะครับเขาโพสต์ข้อความบอกว่าเห็นแล้วแทบไม่เชื่อสายตาครับว่าจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นหลังจากโลกออนไลน์ต่างประเทศนะครับแชร์คลิปเหตุการณ์บนท้องถนนเป็นกรณีรถยนต์สีขาวคันนี้แหละครับขับบนถนนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นทั้งที่ยางระเบิดล้อก็ขูดไปกับพื้นถนนจนเกิดประกายไฟลุกขึ้นงานนี้ก็อันตรายสุดๆนะครับอย่างไรก็ตามครับผู้ที่นำคลิปนี้มาโพสต์ก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าสุดท้ายแล้วรถคันนี้ไปจอดลงที่ใดอย่างไรหรือถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวคนขับหรือไม่และสาเหตุที่ไม่ยอมจอดเพราะอะไรแต่ที่นำคลิปนี้มาให้ชมกันเพราะจะได้เตือนครับว่าการกระทำแบบนี้อันตรายเป็นอย่างมากเพราะความร้อนจากบริเวณ ล้อรถนะครับที่เป็นเหล็กที่ เสียดสีไปกับพื้นถนนอาจจะทำให้เกิดประกายไฟลุกท่วมห้องเครื่องและก็อาจจะระเบิดได้ในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลคลิปท้ายข่าวจากยูไลคลิปเด็ด youtube.com facebook.com ติดตามคลิปท้ายข่าวทุกวันที่ช่อง 4 ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ MT Cable TV ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันครับ และทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ทุกวันครับออกอากาศให้ชมกันในเวลา 20 นาฬิกาออกอากาศซ้ำวันถัดไปในเวลา 1 นาฬิกา 5 นาฬิกา 9 นาฬิกา 13 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาทางช่อง 4 MT Cable TV ลากันด้วยพุทธสุภาษิตเช่นเคยนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีชีวิตวิถีใหม่ตระหนักไม่ตระหนกกาดอย่าตกกลับมารับชมข่าวได้ใหม่พรุ่งนี้วันนี้ทีมข่าวทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ